เป็นที่ฮือฮา พิมฐา สาวในข่าวพิชญ์ กาไชย โผล่ใต้โพสต์มารี เบิร์นเนอร์ เป็นคอมเมนต์ที่ถูกชาวเน็ตกดไลค์มากที่สุดของภาพใหม่ที่สาวฮอตมารี เบิร์นเนอร์ ลงรูปคู่กับน้องเกอร์ น้องแมวตัวโปรด กับคอมเมนต์ที่สาวสดใส พิมฐา ฐานิดามานะเลิศ เน็ตไอดอล และอินฟลูเอนเซอร์คนดัง ซึ่งเพิ่งตกเป็นข่าวลือว่าเป็นหวานใจคนใหม่ของหนุ่มพิชญ์ กาไชย ก่อนหน้ามารีมายกๆ มาส่งคอมเมนต์แซวมารีและน้องแมวว่า เกอร์มองกล้องหน่อย ด้านชาวเน็ตเห็นเมนต์นี้ของพิมฐา ก็อดใจกดไลค์และส่งคอมเมนต์แซวไม่อยู่ โดยในทวิตเตอร์มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์โยงทันทีว่า ข่าวของพีชและมารีครั้งนี้ น่าจะเป็นการการันตีได้แล้วว่า เรือพีชและพิมฐานั้นไม่เคยมีจริง ที่จริงคือแบงค์และพิมฐาตั้งหาก นี่ไม่เรียกว่าเรือนะ ไม่กล่าวด้วย บอพอ โคตรจะเรียว